ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ต้องบอกว่านะครับสำหรับในเดือนสิงหาคมนี้ของชาวราศีกรกฎนั้นนะครับคุณเองเจอทั้งพระอาทิตย์ที่มาเกาะกลุ่มดวงชะตาเจอทั้งดาวพุธที่มาเกาะกลุ่มดวงชะตาพระอาทิตย์กับดาวพุธที่กุมดวงชะตาของคุณตรงนี้สื่อถึงในเรื่องราวของการที่จะขยับขับเคลื่อนให้ชาวราศีกรกฎนั้นเริ่มมีไฟในการที่อยากจะประสบความสำเร็จขึ้นมาเริ่มที่อยากจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้คุณเองเห็นผลลัพธ์ที่ดีเกิดขึ้นนั่นเองครับเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎเองบางคนนะครับก็จะเริ่มมีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองช่วงเวลานี้ของชาวราศีกรกฎนั้นถือว่าอยู่ในจุดที่มีความน่าเชื่อถือกันเป็นอย่างดีเพราะเปรียบเสมือนกับดาวคู่วิชาการ2ดวงนี้มาเกาะกลุ่มดวงชะตามันก็เป็นลักษณะของการที่จะส่งผลลัพธ์ด้านความน่าเชื่อถือให้กับคุณเกิดขึ้นนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับดาวประจำตัวด้านการงานของคุณนั้นก็คือดาวอังคารนะครับการที่ดาวอังคารของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของราศีกันเรียกได้ว่าเป็นภพเรือนของสหชะเท่ากับว่าเรื่องการงานของคุณนั้นจะได้รับความนิยมชมชอบกันเป็นอย่างดีการงานของคุณนั้นจะมีเรื่องราวของออเดอร์ที่เข้ามารัวๆปังๆกันเลยทีเดียวเพราะเปรียบเสมือนกับการที่เรียกว่าธุรกิจการงานของคุณจะเป็นที่ยอมรับมากขึ้นยิ่งจังหวะที่ดาวพุธนะครับแล้วก็ดาวพระอาทิตย์เกาะกุมดวงชะตาของคุณแบบนี้มันยังเป็นการการันตีเกิดขึ้นได้ว่าชีวิตของคุณในช่วงเวลานี้จะมีเรื่องราวของความน่าเชื่อถือเกิดขึ้นนั่นเองฉะนั้นไม่ว่าคุณจะสื่อสารพูดจาหรือประชาสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่กับธุรกิจเกิดขึ้นหรือการงานของคุณที่คุณอาจจะทำรับผิดชอบหน้าที่อยู่คุณก็จะได้รับในเรื่องราวของความน่าเชื่อถือกันเป็นอย่างดีการงานของคุณก็จะลุล่วงและประสบความสำเร็จได้ตามเป้าหมายนั่นเองเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่านะครับในเดือนสิงหาคมนี้ด้านการงานของคุณก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ลงตัวนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการเงินของคุณนั้นนะครับก็คือดาวพระอาทิตย์การที่ดาวพระอาทิตย์ของคุณนั้นเข้ามาเกาะกลุ่มดวงชะตาของชาวราศีกรกฎตรงนี้ถือได้ว่าพระอาทิตย์มาเป็นแรงกระตุ้นให้คุณเองนั้นหาเงินได้คล่องขึ้นมากกว่าเดิมหรือเรียกว่าคุณคาดหวังเกี่ยวกับในเรื่องราวของการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ในช่วงเวลานี้คุณจะประสบความสำเร็จได้ดีกันเลยทีเดียวยิ่งจังหวะหลังจากในวันที่17สิงหาคมเมื่อดาวอาทิตย์เองโคจรเข้าไปสู่ในเรือนราศีสิงห์ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีช่วงเวลานี้นะครับยิ่งจะทำให้คุณเองนั้นมีเรื่องราวของการเงินที่ลงตัวมากขึ้นกว่าเดิมการเงินที่ประสบความสำเร็จได้ตามเป้าหมายเกิดขึ้นใครคาดหวังเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตนะครับจะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ดีกันเลยทีเดียวเพราะเปรียบเสมือนกับการที่ดาวพระอาทิตย์ของคุณนั้นได้ตำแหน่งที่แข็งแรงนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องการเงินของคุณในเดือนนี้ถือได้ว่าเป็นการเงินที่โดดเด่นเป็นการเงินที่จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้มากมายกันเลยทีเดียวก็ว่าได้แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังตามมาก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องราวของรายจ่ายนิดนึงนะครับเพราะเปรียบเสมือนกับดาวพระราหู ยังเพ่งเล็งกับดาวการเงินของคุณอยู่มันก็ยังเป็นลักษณะของเงินหาได้เยอะก็จริงหาได้มากก็จริงแต่มันก็จะมีจุดของการรั่วไหลเกิดขึ้นได้อยู่เช่นเดียวกันต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวความรักของชาวราศีกรกฎนั้นคือดาวเสาร์นั่นเองการที่ดาวเสาร์นะครับของคุณนั้นโคจรไปอยู่ในเรือนสุภะเท่ากับว่าด้านความรักของคุณมีจุดของการลงตัวเป็นอย่างดียิ่งดาวเสาร์ของคุณนั้นนะครับยังได้ตำแหน่งที่ดีอย่างตำแหน่งอุดมเกณฑ์อีกด้วยถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างด้านความรักของคุณอยู่ในจุดที่ลงตัวแต่คุณต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะพอหลังจากในวันที่23สิงหาคมในเวลา 20:19 น.ดาวเสาร์จะทำการโยกย้ายพักองศาถอยหลังโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของราศีกุมซึ่งถือว่าจะอยู่ในจุดของภพมรณะนั่นเองทำให้ในเรื่องราวของความรักของคุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องราวของการเจอกับจุดสะดุดเจอกับจุดติดขัดหรือเรื่องราวของความรักของคุณอาจจะมีความไม่ราบรื่นเกิดขึ้นมีเรื่องราวของการขัดแย้งกันเกิดขึ้นมีเรื่องราวของการไม่มั่นคงเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือบางคู่นะครับก็ต้องระมัดระวังในเรื่องราวของคู่ครองของคุณนั้นอาจจะเจ็บป่วยอาจจะห่างเหินหรือนะครับอาจจะมีเกณฑ์การที่ห่างไกลกับคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนะครับมันอาจจะมีเรื่องราวที่อาจจะทำให้คุณเองไม่ค่อยสบายใจขึ้นมาสักนิดนึงหลังจากในช่วงของวันที่ 23 สิงหาคมเป็นต้นไปอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเกี่ยวกับในเรื่องของความรักของคุณนั่นเองส่วนคนโสดนะครับนับตั้งแต่ในช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 22 ลุยกันเลยครับเพราะช่วงเวลานั้นก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ลงตัวกันเลยทีเดียวแต่หลังจากวันที่ 23 คุณต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะช่วงจังหวะหลังจาก 23 คนโสดเองก็ไม่เหมาะกับการที่คุณจะเริ่มต้นคบหาใครเกิดขึ้นในช่วงนั้นได้ด้วยเช่นเดียวกันและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนะครับสำหรับในเดือนสิงหาคมนี้นั่นเองก็ต้องบอกว่าในเดือนสิงหาคมนี้ของชาวราศีกรกฎนั้นนับได้ว่าเป็นเรื่องราวค่อนข้างที่จะลงตัวกันเลยทีเดียวอาจจะมีจุดของการติดนิดนึงนะครับเกี่ยวกับในเรื่องราวของความรักที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับเกี่ยวกับการกระทบกระทั่งกันบ้างหลังจากในวันที่ 23 สิงหาคมนั่นเองครับแต่ภาพใหญ่ภาพรวมแล้วไม่ว่าจะเป็นงานนะครับก็ยังมีโอกาสที่ดีอยู่เงินนะครับก็ยังถือว่าลงตัวมากๆกันเลยทีเดียวเกี่ยวกับการเงินและก็ประสบความสำเร็จได้สูงมากหลังจากในช่วงของครึ่งเดือนหลังนั่นเองฉะนั้นนะครับก็ให้โฟกัสเกี่ยวกับในการหางานหาเงินดีกว่าเพราะจังหวะของชีวิตของคุณเปิดทางแล้วนั่นเองครับแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับ ปัจจัยข้อที่ 1 คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่ 3 คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ